สุดยอดงานบุญที่ยิ่งใหญ่อลังการกับงานประจำปี ขอเชิญร่วมงานปิดทองพระประจำปี หลวงพ่อพระพุทธสิทธัตถมหามุนี หรือหลวงพ่อสมปรารถนา ศิลปะสุโขทัยพุทธศตวรรษที่ 20 อายุราว 600 ปี ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณวัตถุกรมศิลปากร และหลวงพ่อขาว พระพุทธรูปโบราณ หินทรายขาวสมัยกรุงศรีอยุธยา อายุราว 400 ปี ภายในงานเปิดให้ปิดทอง ร่วมทำบุญพระป่าลอยฟ้า โพเงินโพทอง น้ำมันตะเกียง ร่วมเป็นเจ้าภาพ ซ่อมหลังคาอุโบสถณวัดศรีจุฬามณี ตำบลน้ำตาล อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี กำหนดงานในวันที่ 30 เมษายน ถึงวันที่ 5 พฤษภาคม 2568 นี้ มหรสพจัดยิ่งใหญ่ เริ่มงานวันที่ 30 เมษายน เวลา 9:09 น.พิธีบวงสรวง งานในภาคกลางคืน
เฮ้ยฮัชเชอร์
ชมสุดยอดมาตรฐานลิเกไทย ลิเกคณะอนันต์ไวยคนอง วันที่ 1 พฤษภาคม สนุกสนานบันเทิงกับทีมงานรถแห่ วงอินทรีชัยนาทพบกับนักร้องรับเชิญ สุนทรสุจริตฉันท์
โปรดเผยยิ้มมาให้หน่อย จะยิ้มพริมพราวปานว่า เธอเป็นนางฟ้าประจำซอยหน้าเคล้าเคลียข้างแม่คุณ ตักอุ่นอุ่นหน้าหนุนสันอ้อยสวยในซอยสวยในซอยสวยที่สุด สวยที่สุดสวยที่สุดสวย
วันที่ 2 พฤษภาคม ชมสุดยอดมาตรฐานลิเกไทย ลิเกคณะรุ่งฟ้ากฤษดาบารมี และดำดง
เก่าไฟดำดงเฮ้ยอยู่ในป่าใครก็รู้ เก่าไฟดำดงเฮ้ยอยู่ในป่า ตามหาเจ้าคู่เยอะเยอะโอ้ยโอ้ยแสนกุ้มใจ
วันที่ 3 พฤษภาคม ชมคอนเสิร์ตจากวงอินซีและก๊อปปี้โชว์เสกโลโซเต็มวง วันที่ 4 พฤษภาคม ชมสุดยอดรำวงย้อนยุคชื่อดังคณะแมงมุม วันที่ 5 พฤษภาคม เวลา 9:30 น.พิธีเจริญพระพุทธมนต์เวลา 10 นาฬิกาพิธีถวายพระป่าครอบครัวกองละ 999 บาท สมทบทุนซ่อมอุโบสถ เวลา 13 นาฬิการ่วมพิธีเททองหล่อหลวงพ่อพระพุทธสิทธัตถมหามุนีจำลอง ประธานดำเนินการจัดงาน นายสุชาติชมกุล อุปนายกฝ่ายกิจการพิเศษ สภาทนายความ ในพระบรมราชูปถัมภ์ติดต่อร่วมทำบุญทุกกองบุญของวัดศรีจุฬามณี ติดต่อเจ้าอาวาสโทร 097006 0054354 ติดต่อจองร้านค้าภายในงาน ได้ที่ป.เปี๊ยกบ้านนาโทร 096-703-5018 อย่าลืมและอย่าพลาดเที่ยวสนุกได้กุศลหนทางสะดวกสบายในวันที่ 30 เมษายน ถึงวันที่ 5 พฤษภาคม 2568 นี้ ขอเชิญร่วมงานปิดทองพระประจำปี หลวงพ่อพระพุทธสิทธัตถมหามุนี หรือหลวงพ่อสมปรารถนา ศิลปะสุโขทัย พุทธศตวรรษที่ 20 อายุราว 600 ปี ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณวัตถุ กรมศิลปากร และหลวงพ่อขาว พระพุทธรูปโบราณ หินทรายขาวสมัยกรุงศรีอยุธยา อายุราว 400 ปี ภายในงานเปิดให้ปิดทอง ร่วมทำบุญพระป่าลอยฟ้า โพเงินโพทอง น้ำมันตะเกียง ร่วมเป็นเจ้าภาพ ซ่อมหลังคาอุโบสถณ วัดศรีจุฬามณี ตำบลน้ำตาล อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี
เชิญพี่น้องร่วมกันทำบุญ กุศลเกื้อหนุน ในพุทธศาสนา หยุดเวรกรรม เอาธรรมะยึดเหนี่ยว องค์พระศาสดา พ้นพลอยภัย ไร้ซึ่งแล้วทุกโศก ทั้งชาตินี้ชาติหน้า บุญที่ทำ